นี่ครับน้องๆ เป็นกุญแจรถของ
นี่หันหน้า
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ หันหน้านี่จะบอกว่าถ้าหายนะน้อยรู้ว่าถ้าหายเท่าไหร่
เนี่ยครับ อัน เท่าไหร่
600,000
จริงมันกุญแจอย่างเดียวนะ
แสนเดียว อุ้ย ขาไม่มีแรงขาไม่มีแรงเอาพอแล้วเพื่อนอายเขา พอได้แล้ว
คือรถเรามันคนละคลาส
อ๋อครับ
คุณต้องมองด้วยว่ากลุ่มผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแยกกันชัดเจน
ใช่ครับ
อุ้ยใหญ่อะ
สามผมก็มันน้อยอะครับผม
ใจเย็น โอ้ย
เบาเบาเบาโอ้ไม้ผมไม้สั่นเลยครับ
โอ้สั่นเลย
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมNoiDaivoอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันบนรถนะครับผมแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นคือวันนี้เราจะไปเจอเหล่ายูทูบเบอร์ต้องบอกว่าแนวหน้าของเมืองไทยในการ cast เกมหรือว่าเล่นเกมหรือการที่แบบ ผมจะบอกว่ายังไงครับคือเขาแบบเป็นท่านมหาเศรษฐีกันทุกคนจริงๆอ่ะแล้วคือผมเป็นแค่ท่านฤาษีอะครับน้องๆก็วันนี้ที่เราจะไปเจอนะครับก็จะมีนน ยูดาย1412การิน cggg GDD มี GDE ING ด้วยเติม verb to be อีกนิดนึงพี่เต๋านะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายเลยก็คือ King Sawyer กราบสวัสดีครับชาวฟีฟ่าชาวคอนทาชาวพอยแบงค์ชาวพีบีชาวเลสซิตี้ ผม FC เลยครับเชียบเชียบติมพงก็มานั่นแหละครับวันนี้ก็เลยว่าจะเดินทางกันไปที่บ้านของพี่กิตก่อนนะครับผมเพื่อรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางจากที่บ้านพี่กิตไปพัทยากันเพราะว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกของนน ยูดายแล้วก็พวกของเราพวกเนี้ยที่ได้ขับรถออกต่างจังหวัดแบบ meeting แบบจริงๆนะครับเพื่อไปเฉลิมฉลองให้กับกาลินที่ออก Lamborghini Aventador นะครับผมส่วนผมก็มีดอนะครับนี่มีดออยู่นะครับน้องๆก็นั่นแหละครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปถามอีกทีว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อยากให้พี่นอยทำอะไรกับพวกเรานี้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ดันได้ดีนะครับก็เดี๋ยวจัดให้นะครับน้องๆโอเคไปเดินทางกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราถึงบ้านพี่กิตแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าแล้วก็อย่าไปเจอกับเรายูทูบเบอร์นะครับผมไปน้องๆ
สวัสดีครับฝากช่องพี่วันสติกเกอร์ปากน้ำด้วยนะครับผม
ปากน้ำโพ
ปากน้ำจริงๆครับผม
อ๋อเฉยๆนะโอเค วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่บอย
วันนี้นะเราอยู่ที่บ้านน้องกิตนะฮะอันนี้เราเป็นตัวแทนแล้วกันเพราะว่าน้องกิตเขาแบบไม่อยากเปิดตัวนะฮะเพราะว่ามันเป็นลูกค้ารถผมอะรถลูกค้าผมอะ
อ๋อนี่คือรถ
รถลูกค้าผมที่ติดฟิล์มใสกันลอยหมดเลยนะ
อ๋อ แล้วคุณมารถอะไรเนี่ยวันนี้
ผมมา Lamborghini ฮะตอนนี้ไอ้ BM เหลืองๆมันบังหมดเลยครับผม
อ๋อนี่ครับดูนะครับน้องๆก็แค่สีมันก็
มาจอดเทียบกับพี่อะ
drop แล้วอ่ะ
ไม่ได้อะเพื่อนทำอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อน
เสร็จยังไง
ไม่ไม้
อ๋อ
เกะกะไม้กูเกะกะเนี่ย
มันต้องใช้อยู่มันต้องใช้อยู่อ๋อเปิดอย่างนี้เลยเหรอ
นี่
โอ้ โอ้โห มันลึกขนาดนี้เลยครับชวนใช้ฝากหนะครับ
อันนี้คันนี้ก็อยู่ประมาณ40 ล้านนะฮะทั้งผมทั้งNoiDaivoก็ประมาณสักค่าหนึ่งนะ
ของเรารวมกันยังไม่ถึง 10เลย
แล้ว เอามารวมกันไม่ถึง
อ่านราคาได้เลย
นี่คนนี้คนนี้ฮะดูคนนี้เดี๋ยวเราไปค่อยไปแวบหาเจ้าของอะว่าคันนู้นเขาเพิ่งเอาออกมา
อ๋อ
ไม่บอก
อันนี้ช่องพี่บอยใช่ไหม
มึงไม่คุยยังไง
นี่ครับน้องๆรถคันนี้ก็สบายมากนะครับงบเริ่มต้น eco car อันนี้ eco
ไม่ใช่ eco car ครับเพื่อนเป็นรถที่แพงที่สุดนะเพื่อน
เอาแพงที่สุดแล้วเหรอ
แพงที่สุดเลยครับ
โอ้ยกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยน้องๆอันนี้เขาแถม iPhone ตรงนี้ด้วยเหรอพี่บอย
ไม่ใช่ iPhone นั่นมันคือจอฮะ
เอาเหรอ
จอ touch screen ครับพี่น้อง
อ๋อ
ลองสตาร์ทหน่อยอุ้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 ย
สตาร์ทได้ด้วยครับโอ้โห นี่ครับน้องๆเป็นกุญแจรถของ
นี่หันหน้าทางนี้
อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ หันหน้านี่จะบอกว่าถ้าหายนะน้อยรู้ว่าถ้าหายเท่าไหร่
เนี่ยครับ อัน เท่าไหร่
600,000
ทิ้งมันกุญแจอย่างเดียวนะ
อ่ะเบรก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 
โอ้นี่เขานอนขี่กันอย่างนี้เลยครับเนี่ย
ไม่ใช่เขาปรับ
เออเหรอ
ตัวหนูสั้นไง
เฮ้ยจอมา
จอมา
เฮ้ยจอมาอันนี้จอซัมซุงป่ะไม่ใช่เหรอ
จอนั่นหรอกครับ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรนะ
สตาร์ทเลยครับผม
โอ้โห
ยังไม่สตาร์ท
ยังอ่ะ เมื่อไหร่มันจะติดครับเนี่ยกดนานแล้วเนี่ย
กดดิ
อ่ะกด
ไม่รู้อ่ะตรงแดงตรงกลางจะเบรกขาไม่ถึงวะเนี่ย
อ๋อ เหยียบเบรกเหยียบเฮ้ยถึง
ขามึงอะ
ถ้าไม่ถึงจะมุดลงไปเลยนะ
เหยียบก่อนดิ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบก่อนไม่ได้เลยเพื่อนโถเพื่อนสตาร์ท
นี่กูจะนอนขี่แล้วนะไอ้เพื่อน
มึงเลิกสตาร์ทเพื่อน
อย่าซื้อครับรถอย่างนี้อย่าซื้อครับอย่าซื้อ เอาใช่เหรอเฮ้ย
เดี๋ยวกูสตาร์ทได้เดี๋ยวแต่ถ้าพี่บอยสตาร์ทได้กูมีบุญน่ะ
มันต้องแบบ พูดเบาๆ
ไม่ใช่ ว่าสตาร์ทไม่ได้ไม่มีบุญน่ะไม่มีบุญน่ะ
เนี่ย ไม่ติดอ่ะ
ลงมาเดี๋ยวพี่บอยลองสตาร์ทให้มา
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลยสบายสบายเหยียบข้ามหัวข้ามหัวก็ได้
เอายังไง
เอาชิวๆครับไอ้ถึงปะเนี่ยขาเราถึงปะเนี่ย
ถึงแล้วอ่ะเหยียบ
ขา
เอ้า
เอ้ยเอาเอ้ย เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว ยังไงต่อ
ยังไงต่อ อุ้ย ขาไม่มีแรงขาไม่มีแรง อ๋อแล้วเพื่อนอายเขา อ๋อได้แล้ว
ปิดตรงไหนพี่ปิดตรงไหน
ผมว่าคุณขาไม่มีแรงแน่เลย
ไม่ผมเห็นมือคุณเอาไปแตะหน้าจอเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่มันต้องขี่ต้องใกล้ๆหน่อย
อ๋อ
ขี่ต้องใกล้ๆหน่อย
โอ้ยฟิโน่ผมแค่พกติดตัวก็ติดแล้ว อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้มันใกล้ไป
สตาร์ทได้ทุกคันนะยกเว้นเอาเวทาดอร์นะเพราะว่ากูแสบหูมาก สตาร์ทเมื่อไหร่นะกูขอเดินออกไปสัก19ก่อน
มันดังใช่ไหม
โอ้โหอันนี้นะฮะอนาคตเนี่ยน้องบอกว่าผมเนี่ยซื้อ3คันแน่นอน
อันนี้เขาแต่งแบบรถมีสไตล์นะสีเหลืองอะ
อันนี้ตัดดำ
สีดำๆ
เหมือนเราไงเสื้อตัวเดียวกันเลยนะ
แบบ อ๋อจริงเหรอ
จริงเสื้อตัวเดียวกับเราเลย
อันนี้ต้องเปิดไง
อ๋อ ใช่
เดี๋ยวจะเอากระจกลงยังไงวะ
ก็เอา ผมนะผมร่วง
โอ้โหเป็นไงมันไม่เหมือนนั่งอยู่ในรถเลยปะ
ทำไมรถมันสูงเออ
ความรู้สึกนะ โอ้โห คือผมไม่รู้จะบอกยังไงดีคือแบบไม่กล้าเล่นอะไรตรงนี้เลยแล้วก็ไม่กล้าขี้โม้ด้วยเพราะว่าอันนี้คือเขาเศรษฐีจริงของเรามันท่านฤาษีเนี่ยครับน้องๆเราก็มาแบบช่องไม่กี่แสนซับแล้วครับน้องๆ
พอแล้วไม่ต้องดราม่าแล้ว
ไปลงดีกว่าเราโอ้โหนี่ครับน้องๆดู โอ้โหทำไมถึงอยู่ๆมาแบบซื้อทางเวนทาดอร์ทำไมถึงแบบไม่เอาแบบอีโวฮอลเคนอะไรเงี้ย
เฮ้ยชอบ body มันอะไรเงี้ยแล้วก็
ไปยุ่งอะไรเขาอะ
คือถ้าสมมุติเอาเวนทาดอร์เนี่ยมันก็คือแบบเหมือนเป็นปีที่ลึกกว่า
ครับ
ปีใหม่แล้วทำไมถึงเลือกแบบอันนี้
อ๋ออันนี้ชอบ body มันแล้วก็ราคามันคุ้มค่ากว่า อันเนี้ยถ้าราคาพอๆกันนะ
เออเหรอ
ใช่ราคาพอกันแต่ว่า
มันได้พิเศษจากตรงไหน
เราชอบ body มากกว่าแต่แล้วแต่ความชอบนะแล้วแต่ความชอบของคน บางคนก็ชอบ Huracan เพราะ Huracan มันขับง่ายและ daily use ได้ทุกวัน แต่อันนี้มันก็จะแต่อย่างว่ารถแนวนี้ก็ไม่ค่อยทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ขี่โฉบโฉบเฉียวเฉียว
แต่ถ้าขี่กรุงเทพที่ลำบากนะ
เฮ้ยถ้าวันนี้ครั้งแรกเลยป่ะที่จะออก
นะใช่ใช่วันนี้ก็ไปกับเพื่อนตื่นเต้นนะเพราะว่าวันนี้แบบไปกันหลายคนน่ะแล้วมันแบบเหมือนมี
เฮ้ย อ๋อ
feeling แบบแก๊งซูเปอร์คาร์ไปกันอย่างเงี้ยเออ
ไอ้ แล้วรถผมมันจะตามทันปะครับ
เฮ้ยได้หมด
อย่าขับเร็วนะพี่ครับวันนี้
<laughs> ไม่เร็วไม่เร็วเน้นเน้นหล่อเน้นหล่อ
ขับช้าๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในหน่อยดีกว่าว่ามันยังไงอันนี้เปิดประตูแบบออกข้างหรือขึ้นบนเนี่ย
ได้ครับ นี่ไปมาเลย
โอ้โหไปก็เปิดดิครับน้องๆไปเปิดครับ
วันนี้นั่งทุกคันเลยนะนั่งทุกคันเลยนะเพื่อน
แล้วลูกอย่างยากเลยนะ เอ้ยพี่บอยนอยรู้แล้วมันคนละ feel เลยเว้ยเข้าคันนี้กับเข้าคันนี้คนละ feel เลย
เอาแน่นอนตัวนี้มัน40 ล้าน
ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อคันนี้ถ้ามือหนึ่งมันเท่าไหร่
อ๋อถ้ามือหนึ่งก็เกือบ40 ล้าน
อ๋อ
ตัวนั้นมันเริ่มต้นอยู่ประมาณแค่20 กว่าล้าน
แล้วของเรากี่ล้าน
20 กว่าล้านครับ 20 กว่า
ของเรามันถูกตอนนี้ก็ดูแบบ
ดูเนี่ยดูแล้วกันดูแล้วกันมันจอดบังพี่บอยหมดเลยดูเนี่ยจอดบังแรมโบพี่บอยหมดเลยอะไอ้คันเหลืองเนี่ย
น้องๆตอนนี้ผมเข้ามาคือความรู้สึกแรกคือคันเหลืองกับคันของพี่ลินเนี่ยคือแบบคนละเรื่องเลยรถมันกว้างกว่าคันนี้ด้วยป่ะ
อะไรนะครับ
รถมันกว้างกว่าคันนี้ด้วยป่ะ
กว้างกว่าไหมไม่เอาจริงๆก็
พอๆกัน
พอๆกันนะใช่ใช่พี่บอยพูดแล้ว
เหรอ
ว่า
อันนี้ให้พันครับไม่ต้องพูดละ
เอาตังเขาเพื่อนตังไปหยิบลูกอะไรกับเขาค่าน้ำมัน
อ๋อพันหนึ่งมันจะพอเหรออันนี้ก็เป็นคนรับใช้ของพี่อีกคนนึงนะครับรองจากยูดายนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างภูมิใจไหมสำหรับที่เราได้ซื้อรถในฝัน
โอ้ก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วครับ
แล้วคิดว่าแบบจะใช้ยาวไหม
น่าจะ2-3 ปี
เฮ้ย
ลองดูอีกทีครับไม่รู้เหมือนกัน
เผื่ออนาคตมันมีบูคาติอะนะ
เออ
อันนั้น100 กว่าล้านแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราไปขับรถเล่นกันแล้วเดี๋ยวไปถึงปลายทางแล้วค่อยคุยกันอีกทีว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เอานะ ได้ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้น
ได้ได้
ที่จะไป
ก็รอเพื่อนอยู่ตอนนี้ cast เกมอยู่ไอ้นนท์นะ
เอาเหรอโอ้เนี่ยครับ
ใช่เนี่ยตอนแรกนัดกันไว้ตอนนี้
ทำไมท่านช้าขนาดนี้ครับท่านยูดายโอ้เสีย
เออเขารอกันกี่ชีวิตเนี่ย
สงสัยรถไม่แรง ต้องเปลี่ยน
วันนี้มากันหลายคนเลย
ใครบ้าง
เกียวเทลเกียวทัว เกียวที
เขินนะเขินนะครับ
คิงโซเยอร์อะไรเงี้ยหลายคน
ก็ถือว่าผมมาเกาะเขาดังแล้วกันนะครับน้องๆช่องพี่แค่มันแค่ประมาณ600,000 sub เอง
เนี่ยครับ
อันนี้เขา6 ล้าน sub ผม 600,000 sub ตอนนี้นะครับก็นนยูไดนะครับถ้าเทียบก็เป็นหัวหน้าผมอะครับผมก็คอยสั่งการทั้งหมดทุกอย่างธุรกิจทั้งหมดทุกอย่างที่ผมทำก็คือนนเป็นคนสั่งการหมดเลยครับวันนี้เราก็เลยจะพาไปหานนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ดราม่าเฉย
โอ้ยท่านครับ โหเนี่ยครับผมก็เป็นบอร์ดใหญ่ของที่เราทำทุกอย่างในธุรกิจนะครับผม
ครับครับว่าไงนะครับ มีปัญหาอะไรไหมวันนี้
ก็วันนี้ผมขอตามไปด้วยได้ไหมครับพี่
ไปไหนนายจะไปไหน
วันนี้ผมขับ BM เก่าๆมาพี่ผมว่าจะไป meeting กันไม่ได้พี่
เฮ้ยได้เหรอไปพัทยานี่
เอาพัทยาเลยครับโอ้รถผมจะไหวไหมครับท่าน
สภาพเก่าอย่างนี้ไม่น่าถึง
โอ้ผมอยากไปด้วยพี่
ไม่ไปถึงไป
อ๋อ
แต่ว่าประเด็นอาจจะตามทันหรือเปล่า
โอ้ยถอยแรมโบมาใหม่เหรอครับ
แน่นอนครับก็ซื้อมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วคันนี้
เอาใช่เหรอ10 กว่าปีแล้วเหรอ
ซื้อมานานแล้ว
รุ่นนี้มันเพิ่งออกได้ 2-3 ปีนะ
ก็ซื้อล่วงหน้าไง
อ๋อซื้อล่วงหน้า
เด็กเส้นใช่ไหม
ก็คือรอเขาผลิตใช่ไหมอ๋อ
ใช่
แล้ววันนี้จะไปขี่รถครั้งแรกรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ขี่ทุกวัน
เอาขี่ได้เหรอ
ผมใช้งานทุกวันคันนี้
เอาเหรอโอ้
จริงๆคันนี้จะเป็นคันรอง
คันรองแล้ว
คันหลักของผมจะเป็นแม็กลาเรน
โอ้ใช่เหรอคันนี้เหรอคันที่ผมไปคอมต้นคลิปป่ะ
ได้ลงรูปไปยัง
ยังเลยครับแต่ว่าลงคลิปไปแล้วพี่
โหลบออกเลยนะไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ขอความเป็นส่วนตัวนิดนึง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ขอโทษนะครับลบให้ด้วยนะครับ
ได้ครับแล้วก็วันนี้ผมคงไม่ไปแล้วครับ
เอาทำไมอ่ะ เอ้ยผม ไม่อยากจะพูดนะผมไม่ได้รังเกียจคุณนะแต่ว่า
ครับผมครับ
คือรถเรามันคนละคลาส
อ๋อครับ
คือคุณต้องมองด้วยว่ากลุ่มผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแยกกันชัดเจน
ใช่ครับ
อุ้ยใหญ่อะ
สามผมก็มันน้อยอะครับผม
ใจเย็น จะโดนด่าไหม
สบายสบายอ่ะวันนี้จะไปพัทยากัน
ใช่ครับ
ก็ไปพักผ่อนครั้งแรกไหมที่จะออกไปออกทริป
ครั้งแรกนะที่รวมตัวกันหลายหลายคนปกติจะ 3 คนแค่นี้ไม่เกินนี้
อ๋อใช่เหรอ 3 คนใครบ้าง
เต๋าดินผม3 คนส่วนใหญ่
อ๋อโอ้ยก็เนี่ยครับวันนี้ผมเป็นตัวแจมอีกแล้วครับน้องๆ
ผมไม่ได้เชิญคุณนะผมไม่ได้เชิญคุณนะ
เอาไปแล้ว
ว้าวว้าว
โอ้ไม้ผมไม้สั่นเลยครับ
โอ้สั่นเลย โดนด่าแน่เลยกู
สตันเลยครับเอาเหยียบตีน
หาเรื่องด้วย
เหยียบตีนโอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่เต๋าคนต่อไปดีกว่าว่าแบบพี่เต๋าเขาไม่เคยเปิดหน้า
ห้ามตัดด้วยนะครับ
ตลอดครับ
บอสติกเกอร์ปากน้ำด้วยนะครับซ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 ับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
ตัวสูงก็สึกอยู่ข้างบนดิ
เนี่ยครับผมมาอยู่กับกลุ่มนี้ผมเป็นคนต่ำต้อยอีกแล้วครับน้องๆ
ทำไมน้องเต๋าไม่ถึงไม่เปิดหน้าครับ
ผมไม่อยากดังครับ ถ้าผมอยากดังผมดังกว่ายูดายอีก
โอ้ย
นี่ขนาดไม่อยากดังนะ
ดังว่าอยู่ได้เหรอถ้าเปิดหน้าครับเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไม่อยากดังไงก็ผมก็เลยไม่เปิด ถ้าผมเปิดแล้วผมดังไปแล้ว
ไอ้เพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้โหข่มกันเห็นครับ
เขาไม่ยอมกันจริงๆเลยครับผมน้องๆ
มีเปล่านาย
เอาอย่าเพิ่งไปไหน
มีเปล่า
มานี่ก่อน
มีเปล่าเนี่ยแบบนี้มีเปล่านายมีเปล่าแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
มีเปล่าไม่มีก็นิ่งๆนะ
ครับขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ
วันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าของพี่ต่อที่จะได้ขับ GTR แบบยาวๆอ๋อขับบ่อยเข้าไปฮะ
ขับบ่อยครับ
ไม่มีอะไรถามต่อแล้วไปยังไง
ฮะ
อยาก
ก็รอคุณเนี่ยครับเขาถ่ายกันเสร็จแล้ว
อ๋อไปดิครับน้องๆก็ไปดิครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่พัทยากันแล้วนะครับผมน่าจะล้างท้ายเพื่อนนะครับรถไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้มีรถแรมโบอเวนทาดอร์แล้วก็แรมโบกาลาโดแล้วก็ GTR 2 คันครับผมก็คือสุดกันทุกคันยกเว้นคันผมครับ BM 3ก๊อปอะครับผม โอ้โห เมื่อกี้ครับน้องๆขี่ขับกันโคตรมันเลยนะครับผมก็สนุกดีแบบประสบการณ์ใหม่เหมือนกันที่ออกมาซิ่งรถยนต์นะครับผมก็ตอนนี้ถึงแล้วเรียบร้อยที่พัทยาแต่เราไม่รู้ว่าเราจะพักที่ไหนนะครับผม ก็นี่ครับ วิถียูทูบเบอร์
กลัวเขาไม่รู้ อ๋อเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าขับรถ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับขับรถ ขับกัน300กว่านะอันนี้ครั้งแรกเลยว่าที่ออกมาแบบ
ก็ครั้งแรกตามทันไหมเราอ่ะ
โอ้ยสบาย
สบายเลยครับผมนี่ผมจอดรอเป็นชั่วโมงนะครับ
เมื่อกี้ผมจอดเยี่ยวโอ้โห
คุณอ้างหรือเปล่า
ถ้าผมไม่จอดเยี่ยวแซงแล้ว
ตามไม่ทันก็บอกครับนั่นแหละ
เมื่อกี้นะครับรถพี่นนท์นะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ๆทำไมรถไม่เดินนะครับ
โอ้โห
ตาม BM ไม่ทันนะครับน้องๆอ๋อขับชิวๆอ๋อโอเคเข้าใจได้เดี๋ยวเรารอบหน้าเราต้องไปจัดกันในสนามนะครับน้องๆปิดช่องนะครับ
อ๋อไม่ได้แข่งครับพอดีขับชิวๆอุ้ยถ้าในสนามนี่น่ามากเลยนะจัดให้พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
อยากวัดแบบกับ BM แบบ
อ๋อ
รถบ้าน
ตายแล้วน้องๆ
ก็เหนื่อยหน่อยอะนะเรา
ก็ดูรถพี่อะมันจะไปสู้อะไรอ่ะดูแค่รถตรงนั้นก็รถชั้นสูงแล้วอ่ะน้องๆดูสเกิร์ตดูสเกิร์ตดิมันสูงกว่ารถผมรถผมมันชัดต่ำเนี่ยดูดิเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้แล้วน้องๆพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราทำอะไร
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวจะพาไปตกหมึกครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ยขึ้นเรือยอชต์แบบพิตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อน
อันนี้หมวกเขายังไงครับเขาแถมมาหรือไงครับ
บอยติ๊กเกอร์ให้มาครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นติ๊กเกอร์แปะเหมือนกัน
บอยเพื่อน love บอยเพื่อน love
สติ๊กเกอร์แปะไม่อันนี้เย็บอันนี้เย็บ
อ๋อเย็บนะเย็บ
เย็บครับ
ดีอยู่เย็บอยู่
โอ้สติ๊กเกอร์แปะมานี่กูนั่นแหละ
เสีย
ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตีสาม
ตี 3นะครับตี 3แล้วครับน้องๆโอ้โหแต่ผมก็ยังไม่เห็นหน้าพี่เต๋านะครับผม เราก็จะได้นอน private สุดๆเลยก็คือแบบนั้นก็จะเป็นการินนอน ยูดาย CGG CGPD แล้วก็ตรงนี้เป็นของ NoiDaivo นะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเอาจริงๆต้องบอกว่าเหมือนเราชื่นชอบเขาใน YouTube ในการพูดในการคุยในการโม้ในการ entertain หรือว่าในการทำคอนเทนต์ก็รู้สึกว่าชอบทั้ง3คนมากๆนะเลยก็ติดสัญชาตญาณในการขี้โม้ขี้คุยมาก็เพื่อเป็นสีสันของช่องแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบรู้สึกดีกับ3คนนี้ไม่ใช่แค่3คนนี้ทั้งทีมงานเลยต้องบอกว่ารู้สึกดีมากรู้สึกว่าเป็นกันเองมากตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยคนดังจะหยิ่งหรือคนดังแบบจะแบบถือตัวหรืออะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนปกติเลยเขาใช้ชีวิตปกติแล้วก็ ไม่ได้ถือตัวไม่ได้อะไรประมาณนั้นโรงแรมที่เรานอนกันก็คืนละประมาณ700กว่าบาทเองซึ่งเขาสามารถกินง่ายอยู่ง่ายครับสบายๆก็อย่ารอดูกันละกันพรุ่งนี้อาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆก็รอติดตามชมพี่หน่อยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นคอนเทนต์อะไรมากมายสำหรับคลิปนี้แต่ว่าก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าถ่ายเบื้องหลังแล้วกันว่าวิถียูทูบเบอร์คนดังแล้วจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบขี้โม้ขี้คุยอยู่ตลอดเวลาจริงๆเขาก็มีแบบเรานี่แหละก็คือแบบจะบอกว่าไงชิวๆเนาะ
ชิวๆสบาย
ชิวๆสบายๆเลยนะ ไม่รู้สึกตึงหรือว่าไม่รู้สึกว่าแบบเกรงเลยนะเขาก็ชวนคุยแล้วเขาก็โอเคมากๆเลยคิดว่าครั้งต่อๆไปเราอาจจะได้ไปเที่ยวกับกลุ่มนี้อีกนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นมิตรใหม่แล้วก็เพื่อนใหม่ที่ดีมากๆนะครับผมต้องขอบคุณทั้ง3คนนี้มากเลยที่ให้เรามาร่วมกลุ่มด้วยนะก็นั่นแหละครับน้องๆเอ้ยนี่ครับ <laughs> ตากล้องคนใหม่นะครับน้องๆนี่คือสไปซ์สไลเดอร์นะครับ
โอ้โห สวัสดีครับสไปซ์สไลเดอร์นะ ช่วงพ่อบ้านใจกล้านะครับผม
ก็นี่แหละครับผมตากล้องของผมก็มาทำงานวันแรกก็มาเนี่ยเลยครับผมก็เป็นไงประสบการณ์ใหม่ๆออกจากรูแล้วเป็นไงบ้าง
ปลอดโปร่ง อยู่ในรูมันอึดอัดไง พอออกปุ๊บปลอดโปร่งเลย รู้สึกแบบ โล่ง
แสงในนี้สวยดีนะนี่นานๆทีจะได้เห็นมุมมอง vlog แบบนี้นะครับพี่นอนไม่ได้ vlog นานๆมากเลยนี่อาโซ คนสวยคนสวย พี่แอลนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูคลิปพี่แอลได้นะครับประวัติความเป็นมาของพี่แอลแล้วก็เป็นยังไงถึงว่าคบกับพี่น้อยได้ถึงไม่ยังอยู่กันถึงทุกวันนี้ก็ลองไปติดตามดูว่าอยู่เพราะเงินหรือว่าอยู่เพราะรักนะครับมันจะมีคำตอบในคลิปของมันเองเลยถ้าคุณดูจบฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่ง แจ้งเตือน ด้วยนะครับ น้องๆครับนะครับ โอเคครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็ได้แต่คิดนึกถึงระพลนาอยากจูบเธอจังเลยอกเอ๋ยไม่กันระยาจะรูปไรเธอมันหมอนโอเทวราชดาราจะกอดตัวเธอละหอกขึ้นฟ้าเมฆาจะไป